สวัสดีครับ มาพบกับรุสลันในวิชาคณิตศาสตร์ป .5 Ep.5 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนคละนั่นเองครับ พร้อมกันแล้วมาดูกันเลย การเปรียบเทียบจำนวนคละนะครับทำได้อย่างไรนะครับ เราก็ทำได้โดยจำนวนนับใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมากกว่านั่นเองครับ ถ้างั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เปรียบเทียบ3เศษ1ส่วน2กับ2เศษ3ส่วน5เราดูตรงที่จำนวนนับนะครับ ข้างหน้ามีเลขอะไรครับ ข้างหน้ามีเลข3และก็ตัวข้างหลังคือ2เขาบอกว่าจำนวนนับใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมากกว่านั่นเองครับแสดงว่าเปรียบเทียบจำนวนนับพบว่า3มากกว่า2เราก็สรุปได้เลยว่าเศษ3เศษ1ส่วน2เป็นยังไงกับ2เศษ3ส่วน5ใช่ครับเพราะ3มากกว่าเราก็ตอบได้เลยว่า3เศษ1ส่วน2มากกว่า2เศษ3ส่วน5นั่นเองเก่งมากเลยนะครับงั้นเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลย การเปรียบเทียบจำนวนคละนะครับจำนวนนับเท่ากันให้เปรียบเทียบเศษส่วนเศษส่วนใดมากกว่าจำนวนคละนั้นก็จะมากกว่าทางนั้นเรามาดูกันเลยนะครับเปรียบเทียบเศษส่วน เศษ3 3เศษ4ส่วน6กับ3เศษ5ส่วน9เราจะใช้กรณีแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากจำนวนคละเป็นยังไงจำนวนข้างหน้า จำนวนนับเท่ากันเราก็จะได้ ว่าเราต้องมาเปรียบเทียบตัวเศษกับเศษนั้นเศษส่วนกับเศษส่วนนั่นเองครับ ถ้างั้นเราพร้อมแล้วเรามาดูกันเลย เรามาดู4ส่วน6กับ5ส่วน9ก่อนอื่น เราก็ต้องวาดตารางกันก่อนนะครับเพื่อดูว่า6กับ9คูณอะไรแล้วได้มีผลลัพธ์เท่ากันเรามาดูนะครับ6คูณ3เท่ากับ18 9คูณ2เท่ากับ18ได้แล้วเราก็มาทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนเลยนะครับเรามาดู4ส่วน6ครับ6คูณอะไรเท่ากับ18 6คูณ3 6คูณ3เท่ากับ18ข้างล่างคูณ3ข้างบนก็ต้องคูณ3ไปด้วยนะครับ4คูณ3เท่ากับ12 6 3 18โอเคนะครับต่อไปเรามาดูเศษ5ส่วน9กันต่อนะครับ9คูณอะไรครับ9คูณ2เท่ากับ18ข้างล่างคูณ2ข้างบนก็ต้องคูณ2ใช่ครับ5คูณ2เท่ากับ10ต่อไป9คูณ2 9 2 18โอเคได้แล้วนะครับตัวส่วนเท่ากันแล้ว ซึ่ง12ส่วน18กับ10ส่วน18เป็นยังไงกันครับเมื่อกี้ เมื่อกี้จำนวนนับผ่านไปแล้วEP ก่อนนะครับ EP ก่อนนั่นคือ EP 4 ที่เราเรียนเศษ การเปรียบเทียบเศษส่วนครับ ตัวส่วนนะตัวเศษนะครับ ตัวเศษ ใดมากกว่าตัวเศษส่วนนั้นก็จะมากกว่านะครับ ดู 18 ข้างล่างเท่ากันแล้ว ข้างบนครับ 12 กับ 10 12 มากกว่า 10 เราก็จะได้ว่าเศษ 12 ส่วน 18 มากกว่าเศษ 10 ส่วน 18 นั่นเองครับดังนั้นข้อสรุปเราคืออะไรนี่ครับ โจทย์เราถามตัวนี้ดังนั้นเราก็มาตอบกันเลยว่าแสดงว่า3เศษ4แสดงว่า อะไร แสดงว่า4ส่วน6มากกว่า5ส่วน9แล้วก็สรุปคำตอบตอบว่า3เศษ4ส่วน6มากกว่า3เศษ5ส่วน9นั่นเองครับ พร้อมแล้วไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลย สำหรับเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับนั้นเป็นเศษเกินกับจำนวนคละนั่นเองครับ เดี๋ยวครูจะแสดงเป็น2กรณีนะครับ2วิธีนะครับ วิธีแรกครูจะแสดงเป็นเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ และวิธีที่2คือครูจะแสดงในรูปของจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนั่นเองครับเรามาดูวิธีที่1กันเลย วิธีที่1ทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับ เรามาดูนะครับ19ส่วน10 10คูณอะไรได้19ไม่มีครับ10ก็10คูณ1ตรงนี้เราได้เรียนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละ10คูณ1ได้9 10คูณ1จะดูว่ามันเท่ากันไหม10คูณ1เท่ากับ10บวกกับ9ก็เป็น19ได้แล้วนะครับ เช็คคำตอบโอเคได้แล้วนะครับ19ส่วน10ก็คือ1เศษ9ส่วน10นั่นเอง พอเราจะเปรียบเทียบจำนวนคละนะครับ ความรู้ที่เรามีคือจำนวนนับใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมากกว่า แต่ผลปรากฏว่าเป็นยังไงกัน ผลปรากฏว่า1จำนวนนับเท่ากัน เราก็ต้องมาเปรียบเทียบอะไร เปรียบเทียบเศษส่วนนั่นเองคือ9ส่วน10กับ7ส่วน8นั่นเองครับ ทั้งนั้น เราจะมาเปรียบเทียบนะครับ9ส่วน10กับ7ส่วน8ก่อนที่เราจะเปรียบเทียบเราก็ต้องค้นหาดูว่า10กับ8มีผลมีที่คูณกันแล้ว10กับ8นะครับ10คูณอะไรแล้วก็8คูณอะไรที่มีผลลัพธ์เท่ากันเรามาดูตารางกันเลยนะครับอันนี้ตารางนี้นักเรียนต้องแสดงเองนะครับ10คูณ2นะ10คูณไปเรื่อย10คูณ4เท่ากับ40 8คูณ5เท่ากับ40เจอกันแล้วนะครับตัวส่วนที่เราจะทำให้มันเท่ากันคือ40นั่นเองเรามาดูกันเลย10คูณด้วย4เท่ากับ40 ข้างล่างคูณ4ข้างบนก็ต้องคูณ4ใช่ครับ9 4 9คูณ4เท่ากับเท่าไหร่36เก่งมากครับ40โอเค36ส่วน40ต่อไปครับ7ส่วน8 8คูณอะไรเท่ากับ40 8 5 40จากนั้นข้างล่างคูณ5ข้างบนก็ต้องคูณ5 5 7คูณ5ใช่ถูกต้องครับ35 8คูณ5เท่ากับ40นั่นเองเราก็ทราบแล้วว่า9ส่วน10กับ7ส่วน8นั่นก็คือ36ส่วน40กับ35ส่วน40ตัวส่วนข้างล่างเท่ากันแล้วตัวเศษละครับเราดู36เป็นยังไงกับ35ใช่มากกว่า เราก็จะได้ว่า36ส่วน40มากกว่า35ส่วน40แสดงว่า9ส่วน10ก็จะมากกว่า7ส่วน8นั่นเองครับ ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่า9ส่วน10ก็มาจากเนี่ยที่เราทำเมื่อกี้คือ เศษเกินก็จะเป็น19ส่วน10จะเป็นยังไงกับ1เศษ7ส่วน8มากกว่านั่นเองครับ โอเคไหม ถ้าโอเคแล้วมาดูวิธีที่2นะครับ วิธีที่2คือ เปลี่ยนจาก จำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนั่นเองครับ พร้อมกันแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับจาก1เศษ7ส่วน8ทำยังไงทบทวนนิดนึงนะครับ8คูณ8 1 8บวกกับ7ก็เป็น15ส่วน8เราก็เลยเปรียบเทียบ19ส่วน10กับ15ส่วน8นั่นเองครับ จากนั้นเราก็มาดูเหมือนเดิมครับ10เราก็มาทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับซึ่งวิธีที่1เมื่อกี้เราก็หาแล้ว ไม่ยากแล้วเรามีตารางแล้วนะครับ เราก็มาดู10คูณอะไรครับ10คูณ4ข้างล่างคูณ4ข้างบนก็ต้องคูณ4 19คูณ4ทดหน่อยป.5แล้วทดหน่อยทดหน่อย19คูณ4ครับ4 9 36 4 1 4เป็น7ได้แล้ว76 10คูณ4เท่ากับ40ต่อไป8คูณอะไรครับ8คูณ5ข้างล่างคูณ5ข้างบนก็ต้องคูณ5ทดหน่อยเร็ว15คูณ5เท่ากับเท่าไหร่15คูณ5 5 5 25ใส่5ทด2 5 1 5 บวก2เป็น 75 ได้แล้ว 75 นะครับ 75 ส่วน 40 อ่ะเราได้แล้วนะครับดังนั้น 76 ส่วน 40 กับ 75 ส่วน 40 เป็นยังไงกัน76 มากกว่า จากนั้นนะครับเราก็แสดงว่า 19 ส่วน 10 กับ 15 ส่วน 8 เป็นยังไงมากกว่า ผลสรุปว่า 19 ส่วน 10 ก็จะมากกว่า1เศษ7ส่วน8เหมือนไหมครับ จะใช้วิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 แต่คำตอบสุดท้ายเป็นยังไงกัน คำตอบสุดท้ายเป็นยังไงกันมากกว่าคือเหมือนกันนั่นเองครับกับวิธีที่ 1 แสดงว่าถ้าครูให้นักเรียนทำนะครับครูจะไม่บังคับให้ใช้วิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 นะครับนักเรียนสามารถใช้ตามความถนัดของนักเรียนได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วมาดูกันเลยนะครับให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับ กิจกรรมที่ 5 แสดงวิธีเปรียบเทียบเศษส่วนจำนวน 4 ข้อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Kru Ruslan ก็สอนเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ